อ่า เมื่อวานก็เพิ่งเล่นเกมแปลกๆไป วันนี้กะจะแวะเข้ามาหาเกมน่าสนใจ กูเจออะไรวะเนี่ย <laughs> คุณยังจำ Sonic ที่ตอนแรกเป็น live action ได้ไหมฮะ ที่ในอ่าคอนเซปต์แรกของเขาเนี่ย Sonic มันโยงๆหน่อยนิดนึงอะนะ โอ้โห ไอ้เหี้ย นักเคิลโอ้โหเทล <laughs> โอ้โห กูสงสารว่ะ เหี้ย เอาจริงนะเกมแปลกเนี่ย มันมีทุกที่ฮะ ในโทรศัพท์เนี่ยอาจจะเป็นเยอะนิดหนึ่งนะอาจจะมีเยอะนิดหนึ่งแต่ในคอมเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ฮะ นี่ฮะ มันแปลกมากขนาดไหนจนถึงมันมี tag นะฮะ weird tag เพราะงั้นเนี่ย ผมเลยจะมาหาเกมแปลกในคอมเล่นกัน อ่า ไอตัว Sonic นี่อันหนึ่งแหละ แต่ผมบอกเลยว่าเกมแปลกในคอมเนี่ยมันจะไม่ตูดเหมือนในโทรศัพท์แน่นอน คือมันแปลกแหละแต่มันจะแปลกตามที่เขาต้องการที่มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ อืม ซึ่งมันก็จะมีอีก mod หนึ่งเหมือนกันนั่นก็คือ mod มีมฮะ อันนี้อาจจะไม่แปลกแต่มันจะโจ๊กอ่ะ เออ คุณดูดิ กล้วยอยู่ไหน ฮะ <laughs> กล้วยอยู่ไหน กดเข้ามาดูแม่งเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เป็นเกมที่ดีมากเลย ตอนนี้ผมแข็งแล้วอะ โอ้พระเจ้า เดี๋ยวผมจะหาสักเกม โอ้โห Sonic Ball โอ้ย นี่ tag weird นี่ผมยังรู้สึกว่ามันไม่ weird เท่า tag มีมเลยนะ tag weird มันยังไม่แปลกเท่า tag มีมเลยไอ้ tag weird นี่มันจะเป็นแนวแบบ แนวแปลกๆเฉยๆมันจะไม่โจ๊กอะ คุณดูดิเฮียโอ้ยอะไรเฮียอะไรวะเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย เกมฟัวแอนนา โอ้โหย โอ้ พระเจ้า <laughs> วันนี้กูอยากจะชิวๆเพราะงั้นขอร้องละอย่าเลยนะเกมเนี้ยแต่ว่าน่าสนใจ เอาไว้ part หน้าด้วยกัน โอ้ อันนี้แปลกจริง แปลกแต่น่ากลัว กูจะโดนเหลืองอีกไม่ได้กูโดนเหลืองมาคลิปหนึ่งเลยนะ คือเออ แนวนี้มันแปลกจริงเว้ยแต่บางที YouTube ไม่เข้าใจ ว่ามันแปลกเลยแนวโจ๊กบางอันนี่โดนเหลืองแบบไม่รู้เลยว่ามันเหลืองจากอะไรแล้วแก้ไม่ได้เลยนะ Five Nights at Freddy's but very cursed ว้า โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยชงก็ดบิชงก็ดบิชงก็ด อะไรวะเนี่ย โอ้โห แต่ละอัน มีเสียงด้วยเหรอ อ๋อ มาโหลดเข้าไปให้กู <laughs> โอเค งั้นสามเกมนี้แหละ กูเลือกจากเกมแรกกันเลยกัน What the fuck อะ เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะ เต็มจอได้ เฮ้ย Oh my god What the fuck มิวแม่ก่อนเลย เฮ้ย ผมน่าจะฟังแบบมันจะเป็นมีมก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ย เชี่ย แล้วภาพเป็นแปดบิต เอาเว้ยชงกัดบิดชงกัดแล้วอะไรวะเนี่ยแม่งเป็นภาพ พี ดี เอฟ เลย อ๋อเฟรดดี้ กูขอดูไอ เอาแต่อย่างอื่นมันก็เหมือนเดิมนี่นะ What the fuck อ่ะ ผมขอคืนเดียวพอแล้วกันมาเป็นสั้นๆนะ <laughs> ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะไม่มีใครมาจากอะไรนะทุกคนนะ เออโถ่เอ้ย คอนเซปต์ของเกมนี้เอาจริงมันก็แปลกอยู่แล้วนะ คือทำไมมึงต้องมาเฝ้าด้วยวะในเมื่อมึงจะขังกันไว้หรือว่ามึงจะล็อกกันไว้ก็ได้อ่ะ อืม หรือไม่ก็อย่างเงี้ยมันก็ปิดไปเลยประตูมึงจะเปิดไว้ทำไมวะ โคตรจะแปลก เฮ้ย โอ้โหมันตายไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนกับเกมต้นฉบับไปนี่หว่าแต่ว่ามันจะเอา พี ดี เอฟ มาแปะมาแปะอัดตรงตรงนี้โอ้โห แม่งเอ้ยมามาสองตัวเลยไอ้เย็ดเป็ด ดูหน้า <laughs> เราดูหน้ามันดิ หน้านี่เหมือนมึงไปค้นใน Google มาว่าแบบ Friday Night Freddy's meme picture ไม่ก็ cursed picture อะผมไม่ยอมตายหรอกนะครับคุณจะไม่ได้เห็นผมตายหรอกฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงหายไปไหนกันสองตัวเลยวะนั่นอะ เฮ้ยไม่เห็นเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อนดิ ไม่เห็นในกล้องเลย มึงหายกันไปไหนวะ โอเค หรือมันจะเข้าข้างหลังกูแล้ว หรือมันจะรอสดตูดกูแล้วมึงหายกันไปไหน โอ้ย อ๋อสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่หว่า ดูดิ มันตีสามแล้วดิโอ้โหอ้าย ไม่ มันไม่ได้เปลี่ยนเลยไอ้เฮียนี่กูเล่นเกมเหมือนเดิมเลยเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะอืมว่าไงเพื่อนหน้าแม่งเหมือนในเกมหลักเลยมึงไม่ได้ต่างอะไรเลยเนี่ย โอเคนี่มันจะหลอกเราวะมันจะทำมันมันจะเอาหน้าเกมมีมาหลอกเราแล้วให้เราเข้ามาเล่นแล้วมันกูก็หัวใจวายตาย เหี้ยเอ้ยไม่แผนสูงว่ะไอ้หมอนี่ ไอ้ เวนโอ้ยเฮ้ยทำไมแบตกูไหลอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย ไม่แบตผมไหลอย่างนั้นวะน่ะเอาจริงถ้ากูได้ทำงานนี้นะกูยอมจ่ายค่าไฟให้ส่วนที่มันเสียไปเลยอ่ะมึง มึงให้กูเปิดไฟหรือมึงให้กูปิดปิดบลูทูธสองอันทั้งทั้งคืนเลยได้ไหมสัตว์ เกมขี้ อ่ะผมว่าคงจบไปแหละฮะ มึงมาเลย มึงมาเลยดีกว่า มึงไม่ต้องมายืนจ้อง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 กล้องกูเลยฮาฮาแค่ปกในเกมไม่มีแก่นสารอะไรเลยฮะ มึงมาเถอะเอาจริงนะรีบๆมาเลยอัดหน้ากูเลยเพื่อนกูอยากรู้ว่าฉากตายเป็นไงอะ ถ้ามึงไม่มาตอนนี้คือไม่ทันถ้าคุณไม่มามันจะไม่ทันแล้วนะฮะตอนนี้ฮะโอ้โห โคตรเสียเวลาไอ้เหี้ยโอเคฮะมาเกมลิงดีกว่า เนี่ยผมว่าเกมเนี้ยน่าจะมีประโยชน์กว่าเยอะเลย เออน่าจะให้ประโยชน์แก่ชีวิตผมได้เยอะมากเลยเกมนี้ผมว่า ว้าว ไม่โอ้ fuck brain fuck โอ้ <laughs> ตกใจนะเนี่ยนึกว่ามึงจะโทรกู โอ้โหยลิงจ๋อ <laughs> น่ารักจังเลยอุ้ย ไปเลยโอ้โหดูตูดดิ ตูดแดงตูดแดงจะก็ทำไมในใน โอ บี เอส กูมันแหลกจังเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮะทำไมใน โอ บี เอส ผมมันแหลกอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยแหลกทุเรศมากเลยอะ หรือว่าผมไม่ได้แตกไฟล์ เออโอเค ว้าว คุณดูดิครับ โคตรน่ารักเลยว่ะเฮ้ย ผมอยากจะมีลิงอย่างนี้ที่บ้านจังเลยเฮ้ยมันแหลกอีกแล้วอะเฮ้ยนี่มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย กราฟิกแม่ง โอ้โห ถ้าใน โอ บี เอส ที่มันออกมามันแหลกเนี่ย กูงึดเลยนะเฮ้ย ไอ้เกม monkey โง่ๆที่มึงกิน ซี พี ยู กูไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอไม่มีอรรถรสอะไรทั้งสิ้นไปดีกว่าโอเคเรามา main แหลกกันดีกว่าฮะก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ กูว่ากูจะติดเหลืองสัก ติดเหลืองสักคลิปก็คงจะไม่เป็นไร โอ้โหเกมเฮี้ยอะไรเนี่ย มันคือเกมอะไรอะ Five Nights at Freddy's Friday Night Funkin' ดิ วี เอส ฮะ Friday Night Funkin' เดี๋ยว ถ้าเคยคลิปนี้เหลืองให้รู้ไว้ว่า กูเหลืองเพราะเกมนี้แหละฮะอะไรวะเนี่ยทำไมเกมเดี๋ยวดิ ไม่ควรจะเป็นเกม โอ้โห <laughs> ปฏิเสธการเชื่อมต่อ อะไรวันนี้ อดเล่นเกมเลยอ่ะโอ้โหกูขอค้นชื่อดิเชี่ยอะไรวะเนี่ย what the fuck มันมีอยู่จริงเหรอ เอ้ยนี่มันโลโก้ของนิวเอ่อ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ คิดถึงจังเลยว่ะ What the fuck เชี่ยอะไรเนี่ย
Getting freaky on a Friday night yet.
กูไม่ใช่กูไม่ใช่คลิปเกมแปลกมันจะเป็นคลิปเกมขี้เงี่ยนสักเกมนึงมันจะเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ What the fuck <laughs> อ๋อ มันคืออะไรวะเนี่ยแล้วใครมันทำ โอ้โห อ๋ออ๋อมึงอย่าเปิดนะมึงอย่าเปิด <laughs> มึงมึงกอดอกไว้เลยนะ เจ๊ แล้วคุณดูข้างล่างดิฮะ มันขย่มตอ โอ้โหเชี่ยเอ้ย ว่าช่องกูจะบินนะเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย เหลืองบ่อยๆเข้าไม่ดีนะเนี่ย มันต้องมีมันมันมันต้องมี mod หลักดิอย่างเงี้ยใช่ไหมมันต้องมี mod หลักที่มันจะให้โหลดใน Banana Game ดิ อ่ะ อะไรวะเนี่ยอยู่ๆกูไหลมาเกมนี้ได้ไงอ่ะ แต่แม่งแปลกจริง อ่ะ แปลกจริง อ่ะ ใครมึงทำมึงบอกชื่อกูมาเลยนะไอสัตว์ <coughs> อะไรกันครับเนี่ย แต่เอาจริงนะอะไรอะไรก็ตามที่มันอยู่ใน Newgrounds มันก็ไม่เหมาะกับเด็กซะส่วนใหญ่อยู่แล้วอะอืมเพราะ Newgrounds มันก็เป็นแบบ คล้ายๆ อืมจะเรียกว่าไงดีวะ มันก็คือ <laughs> มันก็มีหลายอย่างนะที่มันแบบ ไอเชดบอพูดไม่ออกเลยแฮะ โอเค เย็ดเป็ดกูเล่นเกมพี่อะไรอยู่เนี่ย กูเจออนุวิทย์ขย่มตอ มีอมงกุฎข้างหลังด้วย อ๋อ continue แป๊บหนึ่งนะโอ้โหมันโชว์อย่างนี้เลยเหรอเออไอ mod เนี่ยผมเคยเล่นเว้ย แล้วมึงโชว์มาให้กูทำไมวะเนี่ย ไอ้เชี่ย โอ้ fuck หรือว่าโอ้โห แล้วมันจะมีจริง โอ้โห โอ้โห นี่ไง ใน Banana Game Sensitive Content Full Nudity เมื่อกี้มันก็ไม่ค่อย full เท่าไหร่นะ เอาจริง ผมต้อง login ใช่ไหมโอเค อ่า <laughs> อ่า <laughs> วิดีโอดูวิดีโอไม่ได้วิดีโอนี้เป็นแบบส่วนตัวกูว่าบินสินะ เชี่ยเฮ้ยกูกลัวแล้วว่ะ ทำไมนี่มันถึงเป็น not safe for work ก็มันว่าทำไมนี่มันถึงไม่เหมาะกับแบบ มันถึงเป็นสิบแปดบวกได้มันก็แค่แมวเต้นนี่หว่า fuck you มาโอเคงั้นเรามาเกมสุดท้ายกันดีกว่าฮะก่อนจะจิบจะปิดคลิปกันไปวันนี้ มาเว้ย Sonic เว้ย หลายๆคนที่ชอบมากๆเลยผมก็ชอบเหมือนกันฮะ Sonic เป็นหนึ่งอีกหนึ่งเอ่อตัวละคร <laughs> What the fuck โอ้ยนมยานด้วยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยนั่นมันเอ็กแมน โอ้เจ๊ มันจ้องจะเล่นกูอยู่แน่ๆเลยเฮ้ยวางระเบิดไปแล้ว ไม่ได้ Sonic โอ้ โอ้โหแค่เปิดเกมแม่งก็ ทำกูเครียดเลยว่ะ เฮ้ย ว้าว อือหือกูตกไปไหนเนี่ยไอ้ โอ้ย โอ้โห <laughs> กูขอดูหน้ามันหน่อยดิ ไอ้เอ้ยตัวละครนี้แปลกไปไม่เท่าไหร่นะแม่งนมยานด้วยอ่ะเฮียอะไรวะเนี่ยว้าว ว้าว โคตรจะเจ๋งเลยวะเฮ้ย อะยังไงพูดอะ ยังไงพูดวะ อย่าให้กูรู้เลยสัตว์กูมาด้วยความเร็วด้วยเว้ย you can see me you can catch me อ่าฮะ I'm fat as fuck bro อืม ผมต้องขึ้นตรงนี้สินะ เฮ้ยเขา กูก็คุมยากมากเลย เอาเลย เอาเฮ้ยเอาเลย ฮะ นี่อะไรเนี่ย โอ้เอ๊ะ โอ้ shit ไอ้กูทำอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร ผมจะวิ่งเร็วยังไงวะ Sonic มันเห็นไม่เห็นจะวิ่งเร็วเลยโอ้โหมันพุงยานมันพุงโล สงสัยกิน กินอะไรวะเม่นมันกินอะไรวะโอ้โหยโอเคตื่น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 เอานี่มันตัวฮะที่ที่เพิ่งเปิดเกมเหรอขอนำเสนอนำเสนออะไรเสนออะไร อ่ะ ไอฮิเดโอะโคจิมะเกมเดี๋ยว <laughs> ฮิเดโอะโคจิมะเกม what the fuck Sonic Suck it yeah โอ้ yeah มาแล้วเว้ยเฮ้ยนั่นมันสัตว์ร้าย อ้าเทลไม่นะ ไม่นะเทลมึงไม่ไปโดนทำไม ไอ้เหี้ยโดนลุมแดกไปแล้วกูจะช่วยมึงเองเพื่อนโอ้โหโดดอืม มันมันต้องต่อสู้ยังไงวะในเกมอ๋อต้องโดดโอ้โหโอ้เฮ้ยนายไม่โคตรเจ๋งเลยว่ะเทล เชี่ย นายมันโคตรเจ๋งเลยตามฉันมาเพื่อน เราจะฆ่ามันไปด้วยกัน โดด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 ไอ้ยังมันตามมึงอะเออโอ้โห ไม่เก่งกว่าผมอีกอะไรวะเนี่ยไปเลยเพื่อน ฉันมาแล้วอืมย่าย่า กูไปไม่ต้องเก็บแล้วกูไม่สนใจแล้วเหลืออะไรเนี่ยอ๋อไม่เหลือกูโอ้โอ้ไม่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 โอ้โหชิบหาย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 เดี๋ยวมึงช่วยกูด้วยกูขอกูของมกูของมเหรียญก่อน เชี่ยจอแล้วดูอย่างยากมันมันหันไม่ได้เลยนะโอเคเอาแค่พอกันตายก็พอฮะเอาแค่พอกันตายก็พอ ไปเลย ว้าว เฮ้ยนั่นมันนักเคิลหรือเปล่าไม่ใช่นั่นมันอืมมาเลยมาเลย มาเลย เฮ้ย นักเคิลอืมมาแล้วเพื่อนเลยมาเลยร่วมใจอืมอาเช่นร่วมใจไงยัดโอ้ไม่นะ ไม่มึง มึงไม่เก่งมันเทลเลยวะไอเทลนี่มันอ๋อมันก็ตายคนละหนึ่งทีเหมือนกันนี่นะเก็บเรือนได้เพื่อนเก็บเรือนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะเอาแล้วแล้วไอเทลกูไปไหนแล้ววะ ไอ้ อืมกระตก ไปแล้วโว้ย อืม ตามไม่ทันละเพื่อนนั่นคือความเร็วไม่มีใครตามฉันได้ฮ่าฮ่าฮ่า วู้ฮู้ มันก็เล่นมันใช้ได้แล้วเนี่ย ทำไปเล่นไป <laughs> กูได้ยินเสียงใครตาย นี่คงจะไม่ใช่ไอเทลใช่ไหม What the fuck ฮะ อ้าวว่าไงเทล ย่า วิ่งมาเลยเพื่อนเฮ้ยนั่นมันเอกแมนอ่า
No way!
มึงจะหนีไปไหนกลับมานี่โอ้โหดูมันจริง กลับมานี่ อืมอ้าว
Full power!
Fuck ตู้ power ไอ้ จัดการมันเพื่อน เชี่ยเพื่อนเราอย่างโหดเลยอะ
Get too excited, boys!
เชี่ยผมทำอะไรไม่ได้เลยอะ ยี่มันจะโกงกันไปแล้ว ดูดิ
This is only the beginning!
โอ้ยชิบหาย boss fight นี่คือ epic boss fight epic boss fight มึงคือมึงคือมึงต้องอักเอาไอ้เหี้ยเชียไปโดนอะไรวะเนี่ยมึงต้องการอะไรเนี่ย Dark Souls หรือไงวะเนี่ยโอเคเพื่อนเล็งไว้ก่อนนะเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อนเลยแล้วก็โดดใส่หัวมันไอ้เหี้ย แล้วหัวมึงโคตร โคตรจะเด่นชัด อืมตายสักทีมึง ไปนะโอ้โหทีโพสลงมา โคตรจะสวย <laughs> วิ่งมาเลยเพื่อนจัดการมันรุมกระทืบมัน โอ้โห แต่ละตัวกูเห็นแล้วกูเหนื่อยแทนเลยอะ เย่ และแล้วโลกใบนี้ก็มีความสุข และ และเอกแมนก็ถูกจัดการไปอีกครั้งกับแผนการอันชั่วร้ายของเขาแต่คราวนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะเขาจะไม่ได้กลับมาอีกครั้งแล้ว ฮะ อ๋อ เฮ้ย What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอะไรเนี่ยกูโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย What the fuck ไททันฮะ โอ้ อะไรกูงง Java อัปเดต the fuck มึงมาอะไรตอนนี้เนี่ย <laughs> มึงมาอะไรตอนนี้เดี๋ยว Java มึงไปก่อนดิ แล้วมึงมาขึ้นมึงมาขึ้นอย่างกับมีมเลยอะ โอเค รู้ว่าอันเมื่อกี้คือมีเหมือนกันเพราะว่า ดูทรง Java กูไม่ได้จะอัปเดต อะไรครับเนี่ย พอเลยวันนี้ โอเคครับผมก็โอเคสำหรับวันนี้ ถือว่าเกมหลักที่เราเล่นเนี่ยจะมีเกม Sonic แล้วก็เกม <laughs> เจ้าตัวของเกมอันนี้นะกูไม่รู้ว่าจะโดนเหลืองหรือเปล่าถ้าเหลืองก็ตามสภาพเลยฮะผมรับสภาพนะ เราเล่นอะไรไปเราก็ต้องรับสภาพเลยฮะถ้ามันเหลืองจริงๆนะ ถือว่าก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูด้วยกันฮะ ก็ถือว่านี่ก็เป็น ครั้งเล็กๆที่ได้กลับมาเล่นนะเนี่ยเป็นโอ้โห งั้นขอมาดูก่อนเล่นๆกันก่อนจะปิดคลิปฮะ เดี๋ยวไปหนึ่งดิต้องเป็นนี้ใช่ไหม Banana เกมแหล่งรวม เอ่อความทรงจำดีๆที่เราเคยมีกับเกม Friday Night Funkin' นะ แต่จะกลับมาเล่นก็ได้แหละฮะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าน่าสนใจแล้วสำหรับผมอ่ะนะ มันจะมีที่นี่มันน่าสนใจก็คืออันที่มันแปลกจริงๆแล้วมันฮะ อ๋อ Banana เกมมันเป็นแหล่งรวม mod ของเกมเนี่ยเนาะ ว้าว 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 โอเค งั้นถือว่าจบไปจริงๆแล้วฮะ ไม่งั้นหลังเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเหลืองจริงๆแล้ว โอเคฮะสำหรับวันนี้กับเกมของเอ่อ Sonic Suggests แล้วก็เอ่อ Banana เกมที่เป็นตัวของอ่า มันมันชื่อว่าอะไรนะตัวเนี้ยอ่าอังค่าซึ่งผมไม่รู้เลยนะว่าทำไมมันเป็นแนวนี้ได้มันแค่เกมมันน่ารักน่ารัก Animal Crossing เนี่ย มันมาในนิ้วได้ยังไงเนี่ยฮะตัวละครมันมีอะไรกับอันนี้หรือเปล่าอ่า วี เอส อังค่าเนาะ Friday Night Funkin' เฮ้ย นี่เป็นการกลับมาที่น่าสนใจ ในอนาคตเราอาจจะมีกลับมาเรื่อยๆก็ได้กับเกม Friday Night Funkin' ฮะ ก็โอเควันนี้ถือว่าลาไปก่อนแล้วกันกับเกมแปลกๆอีกอีกสัก part แล้วกันเนาะอืมถ้าใครอยากจะลองเล่นเกมไหนเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปเลยผมจะทิ้งไว้ให้หมดเลยแล้วกันเนาะอืมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ วันนี้คิดไม่ออกว่าจะพูดอะไร ไปละ
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.